อันนั้นคือสมาชิกของเรานะจ๊ะ วันนี้เราก็จะไปถ่ายบัตรประชาชนกันที่สถานทูต ไทย ในกรุงสต็อกโฮล์มนะคะทุกคน ระหว่างที่รอไปถ่ายบัตรนะคะ ยังไม่ถึงเวลาเราก็ต้องแบบมาหาอะไรกิน กลัวมากเลยแบบ กลัวมันดีดใส่เสื้อ
ตอนนี้เราก็มา รอรถไฟแล้ว สรุปเราไม่สายนะจ๊ะ เรามาถึงตอนกี่โมง 4 นาที แต่เราเกือบตายนะ แต่เราเกือบตาย เหนื่อยมากวันนี้ ภารกิจวันนี้ <laughs> เกือบได้นึกว่าจะได้แบบว่าซื้อตั๋วรถไฟใหม่ เกือบจะทิ้งเพื่อนหนึ่งคนไว้ที่สถานทูต
ถึงสต็อกโฮล์มแล้วจ้า สมาชิกร่วมเดินทางนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ลงรถไฟมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะหาทางออกนะคะ เพื่อที่จะ เรามีแผนจะไป Uniqlo ก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เสียงมันก้อง เดี๋ยวเราจะไปอัดคลิปใหม่อีกรอบ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในสถานีรถไฟแล้วค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ สถานีใหญ่มากนะคะ สาวบ้านนานะคะ เรา ก็จะไปเข้าห้องน้ำกันก่อน เพราะว่าเราปวดมากเลย
ต้องมาขี้ไว้
<laughs> เราต้องมาเยี่ยวใส่มาขี้มาเยี่ยวใส่สต็อกโฮล์มนะคะ อุ๊ยใช้คำไม่สุภาพ ข้างล่างนี้นะคะ ก็จะมีตู้ฝากกระเป๋านะคะเพื่อนๆห้องน้ำอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ
ก็
แล้วก็โซนนี้จะเป็นพวกตู้ฝากกระเป๋า ไปค่ะ toilet 10 โคนจ้ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินออกมาจากสถานีรถไฟแล้ว อันนั้นคือสมาชิกของเรานะจ๊ะ วันนี้เราก็จะไปถ่ายบัตรประชาชนกันที่สถานทูต ไทย ในกรุงสต็อกโฮล์มนะคะทุกคน อันนี้เพื่อนร่วมทริป มาถ่ายบัตรประชาชนด้วยกัน ส่วนอันนี้มาเที่ยว
มาเฉย
เฉยๆ
ๆมากับเขาเฉยๆก็มา
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึง Uniqlo นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแวะช้อปปิ้งก่อน เพราะว่าเรานัดสถานทูตไว้ตอนบ่ายโมงนะคะ ตอนนี้เพิ่งมาถึงประมาณ 10 โมงเอง เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆดู ของ Uniqlo นะคะทุกคน อันนี้ตัวเท่าไหร่นะ 499 มันกันได้จริงเหรอ
ไม่รู้ ไซส์ S พอดีไหม
เธอก็ลองสิถอดเสื้อออกลอง
ที่ร้าน M ไง M ให้มันหลวม
เอากระเป๋ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันบ่มีสีแบบจังสีเนาะ แต่สีม่วงบ่วะ เดี๋ยวไปใส่กัน UV ตอนไป semester
โอ้พอดีใส่เอ็ด ไม่เล็กไม่ใหญ่
อืมใช่ไหม
อืม
เอสของเขาก็คืออาจจะเป็น
เออ สวย
ไซส์อันนี้ไง
อุ้ยตัวนี้สวย 299อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ อันนี้เป็นเสื้อ crop น่ารัก ราคา199เสื้อผ้าเยอะมาก มีแบบน่ารักน่ารักเออเนี่ยชอบใส่เสื้อแบบเนี้ย เดี๋ยวจะหาแขนยาวที่เราชอบใส่ เนี่ยสีเจ็บมากเลย สีฟ้าก็สวย ราคา299ตอนนี้คุณรัฐวันก็ได้สิ่งที่เธอต้องการแล้ว
สองอย่างค่ะได้สองอย่างค่ะ
ได้เสื้อกับ
กับกางเกงใน
กางเกงในสำหรับเวลาเราเป็นประจำเดือน
จำเดือนนิดนึงไม่ต้องมาก
ค่ะนี่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปกินราเมงกันค่ะเพื่อนๆ ก็อยู่ข้างหน้าเรานี่นะคะ นี่จ้ะร้านราเมงอยู่ตรงนี้ อันนี้จะมีร้านชานมไข่มุก
เอามันเป็นในนี้เหรอ
นี่ไงร้านนี้แหละชานมไข่มุกที่อร่อยเนี่ย นี่จ้ะร้านชานมไข่มุกเดี๋ยวเราจะไปกินราเมงกันก่อนนะคะ ไปจ้าไปกินราเมง หิวมากตอนนี้ ไม่รู้ว่าคนเยอะหรือเปล่า ต้องรอคิวบอ อันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูนะคะทุกคน spicy มิโซะราเมงนะคะ135โครนพวกเธอกินอะไรจ๊ะ เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในร้านราเมงนะคะ ชื่อร้านโตเกียวราเมง ซึ่งเดินไม่ไกลจากสถานีรถไฟนะคะ แล้วก็เดินไม่ไกลจากที่เราช้อปปิ้ง เมื่อกี้เราก็ไปหมดพลังงานมากับยูนิโคนะคะทุกคน ล้มละลายมากับยูนิโคไปแล้วคนละ 1,000 โครนนะคะ เธอหมดไปเท่าไหร่ เธอ
500
ตู่หมดไป500พี่รัฐล่ะ
เกือบพัน
เกือบพัน ฉันหมดไป200จ้ะ250หรือเท่าไหร่อ่ะ ฉันซื้อกางเกงในแค่ตัวเดียว มาแล้วจ้า อันนี้นะคะ ก็จะเป็น spicy ราเมงนะคะเพื่อนๆ น่ากินมากเลย
ไม่ต้อง
ระหว่างที่รอไปถ่ายบัตรนะคะ ยังไม่ถึงเวลาเราก็ต้องแบบมาหาอะไรกิน กลัวมากเลยแบบ กลัวมันดีดใส่เสื้อ
เสือขาวพร้อมเป็นหยังเราเสือแดงอยู่
แต่รู้สึกว่าเส้นวันนี้จะแข็งกว่าวันนั้นที่มากิน กินไข่ อร่อยไหม
เออ
ฉันพาพวกเธอมากินของอร่อย
สไปซี่แล้วเหรอมันไม่สไปซี่
ไม่เผ็ดเลย ขอพริกมาเพิ่ม เฮ้ยพี่รัตเอาง่ามาดิ
เอาง่า
เออ ลืมเราต้องใส่งาด้วยนะ
ใส่แล้ว
เพื่อความอร่อยนะคะ กินจนจะหมดแล้ว หอมมาก
แต่ว่า
แซ่บ แซ่บ
ปรุงใส่น้ำใส่บักนาวใส่น้ำปลา
แซ่บ ถ้าอยากให้มันเผ็ดก็รอบหน้ากะพกพริกมานำ
เออเอามาหยอด
ข้าวหลงพกพริกมานำ
รอบหน้ามาใหม่
หมูอร่อยมาก
แม่น
เนี่ยหมู แบบ ละลายละลายในปากอ่ะแซ่บบอกเลยว่าแซ่บ
ฉันกัดไม่ได้ฉันกินทั้ง ยวงเลย
อันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านมาชิมาชินะคะ ชาเขาน่ากินมาก เราจะหิ้วชากลับไปที่เวคเคอร์นะคะ
รับหิว
อร่อยไหมคะ
Tropical
อร่อยไหมคะเหมือนกินที่เมืองไทยไหม
อร่อย ไม่เหมือน
เหมือนกินที่ไต้หวันไหม
ไม่เหมือนค่ะแต่ว่าอร่อยค่ะ
อร่อยกว่าเหรอ ไม่เหมือนเหรอ ที่ไทยเป็นไงอ่ะ
ที่ไทยอร่อยมาก
ที่ไทยอร่อยมากเหรอ อันนี้เธอสั่งอะไรอ่ะ ทำไมน่ารักจังเลย
ชาเขียวมัทฉะแล้วก็ fresh strawberry milk
หันหน้ามาดูซิอุ้ยเนี่ยน่ากิน
เอาให้ลูกสาว
ตอนนี้คือแบบว่ารอชาไข่มุกคือนานมาก สั่งไปเยอะมาก รับหิ้วจ้ะ ขวดละ5 โครนแต่กำไรว่าได้ค่าหิ้วเลยวะ
บอก เอ็มมามาเย
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินไปสถานทูตไทยนะคะณกรุงสต็อกโฮล์มค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้ภารกิจ Mission Complete นะคะ ภารกิจแรกก็คือ
โฟมี่เก็บเพิ่ม
อะไรวะ ช้อปปิ้ง Uniqlo นะคะ ก็พาเพื่อนไปแล้วแล้วก็
complete ค่ะ ได้ทุกอย่างที่ต้องการ
หลังจากนั้นก็ไปกินราเมงค่ะ ราเมนนะคะ
ก็ตามด้วยชาไข่มุก
อร่อยมาก แล้วก็ไปหิ้วชาไข่มุกก็คือ วันนี้มารับหิ้วชาไข่มุกด้วยแบบ เหมือนแบบ บ้านนอกเข้ากรุง อะไรที่บ้านเราไม่มีเราก็ต้องซื้อจากนี้ไปกิน
นี่นะคะทุกคน
เราก็แบบว่าเดินในถนนแบบถนนสายช้อปปิ้งของ ที่สต็อกโฮล์มนะคะทุกคน โอ้ยร้านค้า มีแบบว่าเขาจัดเอาเก้าอี้มาให้นั่งข้างนอกแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่สวีเดนก็ ไม่หนาวแล้วนะคะ อากาศดีมาก อุ้ยร้านนี้ก็น่ามา เราก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ เดินจากร้านราเมนนะคะ ประมาณ 10-20 นาทีนะคะ ไปสถานทูตก็คือเรามีนัดตอนบ่ายโมงนะคะเพื่อนๆ ก็ไปถึงก็พอดีค่ะ ก็ไปรอเขาเปิดทำการตอนบ่ายโมง แล้วทำบัตรนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปร้านไทยต่อค่ะ ไปช้อปปิ้ง ไปซื้อทุเรียน <laughs> ซึ่งจองทุเรียนเข้าไปแล้ว3กล่อง ก็คือจะไปกินทุเรียนก่อน แล้วก็ กินทุเรียนให้มันอิ่ม แล้วก็ค่อยไปขึ้นรถไฟกลับบ้านนะคะ อันนี้คือผู้ร่วมทริปของเรา
คือแบบว่าพูดไม่ได้ คุยไม่ได้กินทุเรียน
ห้ามเลอ ห้ามตด เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปสวยๆกันตรงนี้นะคะ ทุกคน เรามาเจอพุ่มดอกไม้ ระหว่างรอที่แบบว่าสถานทูตเปิดทำงานนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เดินใกล้จะถึงสถานทูตแล้ว เราไปแวะถ่ายรูปกันมา เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู สวยมากเลยถ่ายรูปกับดอกไม้ ดอกสีเหลือง แต่ตอนนี้คือร้อนมาก ดู เนี่ยดูนางพากันชื่นชมดอกทิวลิป สวย เขาเปิด นี่นะคะ สถานทูตไทย เนี่ยธงไทย โอ้ยคิดถึงบ้าน อยากจะร้องไห้ นี่ ติดต่อราชการเชิญด้านนี้ ตอนนี้นะคะสิริก็ทำ บัตรประชาชนเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ ใช้เวลานานพอสมควรพอดีว่า เครื่องสแกนเขามีปัญหานะคะ ก็เลย โอ้ยเหนื่อย แล้วทีเนี้ยจองทุเรียนร้านไทยไว้นะคะ ชื่อร้านอะไรไม่รู้เดี๋ยวขึ้นชื่อให้ แล้วทีเนี้ยกลัวมันจะไม่ทันเวลา เพราะตอนนี้มันบ่ายสองครึ่งแล้ว แล้วเพื่อนอีกคนนึงอ่ะ ยังไม่ได้ทำเลย ก็เลย เดินไปก็เหนื่อย ก็เลยออกมาก่อนนะคะ ออกไปเอาทุเรียนก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปหาเพื่อนที่สถานทูตอีกรอบค่ะทุกคน ไปค่ะ เราไปตามล่าหาทุเรียนกันค่ะ โอ้ยเหนื่อย คือแบบว่าเดินตลอดทั้งทริปเลยนะคะ ตั้งแต่ไปช็อป Uniqlo กินราเมง ซื้อชาไข่มุก แล้วก็เดินมาสถานทูต และตอนนี้กำลังเดินไปร้านไทยค่ะ โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยมากเลย เดี๋ยวขอดู Google Map ก่อนนะคะ สุดนะคะ ก็เดินมาถึงร้านไทยแล้ว นั่นไงคะธงไทยอยู่ตรงนั้น มาถึงสักที เดินประมาณ
Your destination is on the left.
10 กว่านาทีนะคะ นี่ค่ะ ร้านไทย อยู่ตรงนี้ อันนี้นะคะ ก็มาถึงร้านไทยแล้ว โอ้ มีชั้นล่างด้วยนะคะ เดี๋ยวก็หาก่อน ผงทำน้ำก๋วยเตี๋ยว อยู่ใส่วะ ผงทำน้ำก๋วยเตี๋ยว นี่เครื่อง ไหนอ่ะ ผงอ๋อนี่ ซองเท่าไหร่ เจอแล้ว 3 ซอง ซองละ50วิ่ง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 เร็วๆเดี๋ยวจะตกรถไฟ แล้ววิ่ง เหลือเวลาอีก10 นาทีจะทันไหม มาลุ้นกันค่ะ ว่าเราจะทันรถไฟไหม เหนื่อยมากตอนนี้ อีก
SJ snabbtåg 467 mot Skövde, Falköping.
อีก15 นาที รถไฟจะออกแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็เพิ่งมาถึงสถานีรถไฟ คือวันนี้เจอปัญหามากเลย ดูผมกระเซาะกระเซิง เหนื่อยมากวันนี้ วิ่งมาสถานีรถไฟ โอ้ยชีวิต เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะข้างหลัง
เหนื่อยค่ะ
ใจแบบใจเต้นตุบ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  ไม่รู้ว่าจะทันเวลาไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปหาป้ายดูว่าต้องไปขึ้นที่ไหน แป๊บนึงนั่นน่ะตรงนู้นเดี๋ยวเราไปดูตอนนี้เราก็มา
รอรถไฟ
รอรถไฟแล้ว สรุปเราไม่สายนะจ๊ะ เรามาถึงตอนกี่โมง
4 นาที16 4
แต่เราเกือบตายนะ แต่เราเกือบตาย เหนื่อยมากวันนี้ ภารกิจวันนี้ <laughs> เกือบได้ นึกว่าจะได้แบบว่าซื้อตั๋วรถไฟใหม่ เกือบจะทิ้งเพื่อนหนึ่งคนไว้ที่สถานทูต เกือบจะทิ้งไอ้ตู่ไว้ที่สถานทูตเพราะว่าบัตรยังทำไม่เสร็จสักที รถไฟก็จะมาแล้วอะไรเงี้ย ใดๆคือคุณรัตนาสิไปอาเวสตา
ใช่ค่ะ
คุณรัตนาสิขึ้นเหนือ คุณรัตนาสิไป ขึ้นเหนือจ้ะขอบอก <laughs> ชีวิต เกือบจ้ะเกือบจะได้ขึ้นเหนือจ้ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะเพื่อนๆก็ ตอนนี้นะคะสิริก็กลับมาถึงบ้านแล้วก็เลยจะมาเล่ารายละเอียดคร่าวๆนะคะ การไปทำบัตรประชาชนไทย ที่สถานทูตไทยใน กรุงสต็อกโฮล์มนะคะ หรือว่า สถานทูตไทยในประเทศสวีเดนนะคะเพื่อนๆ ก็สิริเข้าไปในเว็บเข้าไปใน Facebook ก่อนตอนแรกนะคะ แล้วก็ เข้าไปจองคิวนะคะ ก็คือกดเข้าไปตรงที่เว็บไซต์ของเขามันจะอยู่ที่หน้าเพจเลย พอเข้าไปที่หน้าเพจเราก็เปลี่ยนภาษานะคะ ให้เป็นภาษาไทย หลังจากนั้นภาษาไทยเสร็จเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างค่ะ มันก็จะมีให้จองคิวทำพาสปอร์ต จองคิวทำบัตรประชาชนแจ้งเกิดนู่นนั่นนี่นะคะ สิริก็เลยคลิกเข้าไปที่จองคิวทำบัตรประชาชนค่ะ แล้วก็ไปเลือกคิวนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่ข้อมูล เบอร์โทร อีเมล register ไม่แน่ใจว่า login ผ่าน Mobile BankID ด้วยหรือเปล่านะคะ ก็หลังจากนั้นค่ะ พอ book เสร็จแล้วก็จะมีอีเมลมาจากสถานทูต เราก็เตรียมเอกสารนะคะ มันก็จะมีแบบฟอร์มการเขียนขอทำบัตรประชาชน เนื่องจากว่าบัตรประชาชนสิริกำลังจะหมดอายุอีกประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ก็คือเกณฑ์ที่ว่าบัตรจะหมดอายุเนี่ยก็คือมันต้อง ภายใน 60 วันนะคะ ไม่เกิน 60 วัน ก็ ถ้าเกิน 60 วันน่ะ เจ้าหน้าที่เขาจะไม่ทำให้นะคะ แล้วทีนี้ สิริก็ปริ้นเอกสารนะคะ ฟอร์มการขอทำบัตรแล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบ แล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงค่ะ แล้วก็ไปทำที่สถานทูต แต่ วันนี้ที่ไปทำคือ ติดปัญหาเนื่องจากเป็นคิวแรกใช่ไหมคะ พอเข้าไปทำนู่นนี่เสร็จ ก็ลายนิ้วมือ <laughs> ก็แบบว่า ไม่ค่อยมีสแกนเท่าไหร่ก็ไม่ติด พอทำจบขั้นตอนเสร็จแล้วก็ เจอว่าเครื่องสแกนเอกสารนะคะมีปัญหา ก็รอทางเจ้าหน้าที่แก้ไขอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงก็ประมาณ 40 กว่านาทีนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็แบบว่า เขาใจดีมากเลยเขาก็บอกว่าขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะนู่นนั่นนี่นะคะ เราก็ไปทำ แล้วเราไม่รู้ว่ามันที่เราไปทำเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ <laughs> ก็มีปัญหาเพื่อนก็ไปด้วยกันค่ะ ก็ไปด้วยกัน3คน แต่ว่ามีคนนึงอ่ะเขาก็ไปทำบัตรเหมือนกันนะคะ แล้ว ก็ เขาได้ทำตอนบ่าย 3เพราะว่า ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ติดปัญหาอะไร ไม่รู้ว่าเครื่องสแกนนู่นนั่นนี่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ได้ทำตอนบ่าย 3จริงๆคิวของเพื่อนอะบ่าย 2:30นะคะ เสร็จแล้วเราก็ลุ้นมากเลยเพราะว่าเราต้องกลับรถไฟเที่ยว 16.15 นะคะ ก็คือ 4:15 เราก็แบบ เฮ้ยทำไงดีวะเพื่อนกูจะเสร็จหรือยังนะคะ แล้วระหว่างนั้นเราก็เลยช่วงรอประมาณบ่าย 3แล้วก็บอกเพื่อนอีกคนนึงว่าเดี๋ยวเดินไปร้านไทยนะคะ ที่โอเดนพลานหรือเปล่าโอเดนแพลนหรือโอเดนพลานไม่รู้ว่าเขาอ่านว่าอะไรนะคะ ร้านไทยของคุณจันเราก็เลยไปซื้อทุเรียนมาค่ะทุกคน คือเราโทรไปจองทุเรียนเขาสั่งจองทุเรียนเขาไว้3กล่อง แล้วทีนี้เราก็เฮ้ยเดี๋ยวเวลามันไม่ทันระหว่างที่รอทำบัตรเนาะมันต้องนานแน่เลย ขอไปซื้อทุเรียนก่อนนะคะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยแบบ เราก็เลยแบบเราก็เดิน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 ไป เปิด Google Map เดินประมาณจากสถานทูตไปร้านไทยอะค่ะ ประมาณ 12 นาที แล้วก็เดินไปถึงร้านปุ๊บเราก็ซื้อของรีบๆซื้อเสร็จแล้วเราก็เดินออกมา แล้วคิดว่าอุ้ย รอบกูเดินออกมาเนี่ยไม่ต้องเปิด Google หรอกเพราะว่ากูเดินมาแล้ว กลายเป็นว่าเดินแล้วก็เดินเลยไปถึงตรงไหนก็ไม่รู้แล้วก็งง เอ้าทำไมฉันมาโผล่ตรงนี้แล้วทำไมมันมีรถเมล์เยอะจัง เอ๊ะฉันมาโผล่ตรงไหน ก็เลยเปิด Google Map ค่ะ แล้วก็เดินกลับไปที่สถานทูต เดินกลับไปที่สถานทูต แล้วก็ ไปเจอว่าปกติตอนแรกตอนออกตรงปากซอย พอขากลับเข้ามาเข้าหลังซอยอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบ โอ้ยตายแล้วชีวิต แล้วไปถึงปุ๊บก็ เพื่อนก็ทำเสร็จพอดีประมาณนั้น ก็เตรียมตัว <laughs> แล้วก็ มีพี่คนหนึ่งแกอยู่สต็อกโฮล์มแกก็แวะไปหานะคะ แกก็ถามว่านั่งไหมนั่ง tåg ไหมนั่งไอ้นี่ไหมแล้วก็ดูเวลาพี่มันทันเดินจากสถานทูตไปสถานีรถไฟแค่20 นาทีเองมันทันพี่เดี๋ยวเดินไปอะไรอย่างงี้ก็เดินไปแบบ ฉิวเฉียดมากทุกคนคือแบบโอ้ยเกือบตกรถไฟคือพอไปถึงใกล้ๆสถานีอะแล้วพี่เขาจะพาลงไปตรงเหมือนรถไฟใต้ดินเราบอกว่าไม่ใช่เราไม่เดินตรงนี้เราขอเดินข้างบนดีกว่าเราไม่อยากหลงเพราะว่าข้างล่างมันค่อนข้างจะซับซ้อนมันจะมีทางเชื่อมกันก็จริงแต่ว่าคือ มันจะซับซ้อนนะเพราะเราไม่ใช่คนพื้นที่ไงเราสู้เปิด Google Map แล้วเดินด้านนอกดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะเราก็เดินไปถึง สถานีรถไฟแล้ว ก็ ไปถึง ตรงรางรถไฟรอพอดี5 นาทีค่ะเสร็จแล้วเพื่อนก็เฮ้ยชัวร์เหรอว่ามันอันนี้ชัวร์ทำไมมันไม่เขียนว่าไปไหนนู่นนั่นนี่ ก็เลยบอกเอ้ามันก็เขียนอยู่ไงว่าไปมันเมอร์อันนี้แหละในตั๋วมันก็บอกอยู่ว่า รางที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็มีรางข้างๆกัน มันจะไป อาเวสตา น่าจะอ่านว่าอเวสตาหรือเปล่าไม่แน่ใจ คือเมืองที่เราจะไปลงนะชื่ออัลเวสตาคือมันมีตัว L แต่ตัวนั้นมันไม่มีตัว L มันคือเป็นตัว A ใช่ไหมคะ A แล้วก็เวสตาส่วนไอเมืองที่เราจะไปเนี่ยก็คืออัลเวสตาก็คือมีตัว A ตัว L แล้วก็เวสตา เสร็จแล้วเพื่อนก็บอกนั่นตรงนั้นไปพี่จะไปภาคเหนือแล้วมันไปอุปซอลาจะไปทำไมนั่นเขาไปภาคเหนือนี่ของเราเชื่อฉันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า เป็นการเดินทางที่แบบว่าวันนี้เป็นการที่ทั้งสนุกทั้ง มันก็คือภารกิจที่เราได้ไปทำก็คือไปช้อปปิ้ง Uniqlo สำเร็จไปกินราเมงสำเร็จไปกินชาไข่มุกสำเร็จไปร้านไทยสำเร็จแต่ไอ้ที่ไม่สำเร็จก็คือสุดท้ายเราแผนว่าเราจะไปซื้ออาหารไทยที่ร้านชบาไทยแล้วก็แบบว่า take away ขึ้นเราจะขึ้นเอาไปกินบนรถไฟแต่คือเวลาเราไม่ทันแล้วเราก็เลยแบบว่าโอ้เสียใจชีวิตไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเราไปใหม่นะคะคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะสิริก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเดี๋ยวขอตัวไปกินทุเรียนก่อนนะคะนี่หอมมากเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูแต่ไปคลิปหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปนี้มันยาวไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ